สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับการถ่ายภาพคร่อมค่าแสงอัตโนมัติของ DJI Mavic Air 2 ค่ะ เช่นเคยค่ะ ก่อนจะทำการถ่ายภาพคร่อมแสงอัตโนมัตินะคะ ต้องนำโดรนของเราขึ้นบินและเลือกสถานที่ที่เหมาะๆก่อนค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเข้าสู่ฟังก์ชันได้เลยค่ะ เลือกฟังก์ชันค่ะ Photo AEB Mode จะมีให้เลือก 2 แบบนะคะ ก็คือ 3 ช็อตกับ 5 ช็อต อันแรกจะเลือกเป็น 3 ช็อตก่อนค่ะ เมื่อพร้อมแล้วกด Record ได้เลยค่ะ ฟังก์ชันจะทำการถ่ายภาพอัตโนมัติให้เรา 3 ช็อต เป็นการถ่ายแบบคร่อมค่าแสงให้เราค่ะ และนี่คือภาพตัวอย่างของ AEB Mode 3 ช็อตค่ะ ต่อไปมาดูแบบ 5 ช็อตค่ะ เลือกฟังก์ชันค่ะ เลือก Photo AEB Mode และเลือกเป็น 5 ช็อตค่ะ ฟังก์ชันจะทำการถ่ายภาพคร่อมแสงอัตโนมัติ 5 ช็อตให้เราค่ะ และนี่คือภาพตัวอย่าง การถ่ายภาพคร่อมค่าแสงอัตโนมัติ 5 ช็อตค่ะสำหรับคลิปนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านค่ะ และพบกันอีกครั้งในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ